โหแรงไม่พอนะครับ โอ้โหจะสู้เขา ไหนอ่ะ เจ้าฟิตเซอร์หนัก ปิกาจูปิกาจู ครับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toy นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็นหุ่นยนต์บังคับวิทยุจิ๋วนะครับราคา190 บาทนะฮะอันนี้ทางช่องไม่มีขายนะครับเราสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับไปดูกันได้นี่ หุ่นยนต์จิ๋วนะครับ ถามว่าเล็กไหมบอกเลยว่าเล็กมากนะฮะ จิ๋วเลยนี่แค่นี้เอง เท่ากับนิ้ว นะครับ มาดูข้างในกันดีกว่าอันนี้เป็นจอยบังคับนะครับ นี่เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นจอยบังคับ เรามาดูที่บังคับกันก่อนนะครับ เขาบอกว่าแค่ที่บังคับก็เล็กแล้วนะฮะไม่ต้องซื้อถ่านนะครับเพราะเขามีถ่านในตัวให้อยู่แล้วนี่ที่บังคับเล็กมาก ยังไม่เท่ากับนิ้วเลยนะครับ อันนี้มีหมุนไปหมุนมาแล้วก็เดินหน้านะครับ พอจะใช้ก็ดึงตัวนี้ออกนี่ มาดูตัวหุ่นยนต์กันดีกว่า มาแล้วเจ้าหุ่นยนต์จิ๋วนะครับ robot จิ๋วของเรานี่ นี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับจะใช้ก็แค่ดึงตัวนี้ออก เดี๋ยวมาลองดึงดูนะฮะอันนี้ก็ดึง ปึ๊บ สำหรับหุ่นยนต์จิ๋วก็ดึงข้างหลัง แล้วก็กด อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดนะเป็นปุ่มสัญญาณว่าจะสัญญาณ A หรือสัญญาณ B นะครับอันนี้เป็นสัญญาณ B อยู่นะครับก็หมุนไปทางบ้าน B พอดึงปุ๊บไฟที่ตาก็จะขึ้นนะครับ จะเริ่มใช้งานได้ ดูสิ โอ้หมุนได้นะครับ นี่เดินหน้า กดเดินหน้าครับมือเดินแล้วเดินแล้ว อันนี้ถอยหลังหมุนปื๊ด ตอนเดินก็จะหัวจะหมุนปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดไปด้วยนะ
Dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. The mouse ran down.
ส่วนนะครับนับเป็นเซนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณส่วนสูง 7 เซนเท่านั้นนะครับ กว้างประมาณ 3-4 เซนเท่านั้นนะครับ โอ้โห จิ๋วมากจริงๆนะ ตัวนี้มีไฟด้วย ไฟที่ตา เดี๋ยวเราเอามาลองสู้กับเจ้าฟิสเซอร์ดูนะครับ ลุย อ๋อเฮ้ย เดินไม่ตรง เอาใหม่ โอ้โห แรงไม่พอนะครับ โอ้โห จะสู้เขา ไหน เจ้าฟิสเซอร์หนักไปนะครับ ดูที่จะล้มมันได้ไหม ไม่ได้นะ ฟิสเซอร์แข็งแรงไปนะครับ เปลี่ยนบ้างนะครับ เอามาดันกับเจ้าปิกาจูบ้าง ปิกาจูเอ้ย ปิกาจูเหรอ ปิกาจูเหรอ ปิกาจู ปิกาจู แรงใช้ได้